ปรากฏการณ์ลานีญาที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิกทำให้เกิดพายุเฮอริเคนและฝนตกหนักในภาคใต้ ธรรมชาติได้สร้างมหันตภัยร้ายที่ส่งผลต่อมนุษย์อย่างรุนแรง เกิดอุทกภัยครั้งประวัติศาสตร์ใน หก จังหวัดของภาคใต้กว่า สามพัน หมู่บ้าน ประชาชนกว่า หนึ่งล้านแปดแสน คนได้รับความเดือดร้อน และมีผู้เสียชีวิตกว่า ห้าสิบ ราย บ้านเรือน สถานที่ราชการ และสิ่งสาธารณประโยชน์เสียหายกว่า เก้าพัน แห่ง พื้นที่เกษตรกรรมที่เป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจในภาคใต้ เสียหายกว่า หนึ่ง ล้านไร่ กระทบถึงสัตว์ในระบบปศุสัตว์มากกว่า สี่ล้านเจ็ดแสน ตัว ธรรมชาติกำลังจะบอกอะไรกับมนุษย์ หรือนี่คือสัญญาณเตือนที่ทำให้เราทุกคนได้ตระหนักว่าธรรมชาติมีพลังที่ยิ่งใหญ่ หรืออนาคตของมนุษย์จะถูกกำหนดโดยธรรมชาติ